ไปดูกองนี้กันเลยค่ะ เกมล่าทรชนนะคะ ซึ่งก็เป็นของค่ายเมตตาและมหานิยมค่ะหลังจากที่หยุดพักกองไปประมาณ 4-5 เดือนนะคะ ก็เปิดให้ ทางเราเข้าไปที่กองเพื่อที่จะนำภาพให้กับคุณผู้ชมได้ชมเบื้องหลังกันนี่แหละค่ะ ฉากที่เห็นนี้นะคะ เป็นฉากแนวบู๊
แน่นอนค่ะเรื่องนี้
แน่นอน <laughs> เป็นบู๊แอคชั่นของค่าย เมตตาและมหานิยมนะคะ ซึ่งพี่นกฉัตรชัยค่ะเป็นผู้ที่กำกับเองด้วยนะคะ ผู้ที่เข้าฉากค่ะ ก็มีแต้วณฐพรนี่รับบทเป็นตำรวจหญิงเจนรีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นละครบู๊ที่สุดของแต้วแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีท็อปจรนนี่ก็รับบทเป็นมาวินมาเฟียสายเปย์แล้วก็ตูนพิมพ์ปวีรับบทลลิสาน้องสาวของเจนรีคือน้องสาวของแต้วนั่นเองนะคะ ฉากนี้ถ่ายทำกันทั้งวันเลยทีเดียวเพราะต้องการหลาย มุมนะคะให้ออกมานี่สวยแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดนะคะสำหรับความยากของฉากนี้เนี่ยนะคะสำหรับแต้วแล้วคืออะไรไปฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันยาวและหนักมากค่ะ
เออ
แล้วก็พูด dialogue กันยาวด้วยความแค้น แล้วแขนก็สั่นไปแบบนี้
ผมตลกมากเลยผมเห็นแบบอุ้ยสงสารแต้วจังเลยอ่ะจริงๆแล้วผมถือปืนยาวก็ได้นะคือผมถือแค่ปืนสั้นนะแต่จากตอนแรกยืดอย่างนี้ใช่ไหมสักพักหนึ่งมันเริ่มอึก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 อ่ะแค่นี้ก็ได้วะเฮ้ย
<laughs> เริ่มหดสั้นลงเรื่อยๆ
ใช่แล้วแบบแต้วยังแบบหุยแต้วเก่งมากเลยอ่ะยังอยู่ได้อ่ะ
สั่นสั่นดูดีๆจะสั่น
อืม
พี่นกแบบพูดเดินมาหาแต้วบอกแต้ว เหมือนแบบหายไปจากหลังโควิดนานอะไรเงี้ย ยังตีลังกาได้ไหมอ้าวพี่มาเจอกันตีลังกาแล้วเหรอ ก็ได้ค่ะพี่ก็ลองดูค่ะลองดู
แต่ละคิวมันก็จะมีอะไรที่แบบมาเซอร์ไพรส์เรื่อยๆ อย่างตัวในหลังโควิดก็คือแบบไม่ได้หยุดเลยอะทุก
อืม
week แล้วก็บูทุก week ถ้าเกิดไม่บูปืนก็แบบ บูแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบพยายามออกกำลังกายอะไรเงี้ยไว้ให้เราแข็งแรงพอที่จะอย่างน้อยก็ถือปืนไม่สั่น ถือไม้มือเดียวได้แล้วเนี่ย
คือจนเมื่อเช้าผมต้องแซวแต้วว่าแต้วแต้วฟิตมากเลยอ่ะแต้วออกกำลังกายทุกวันเลยอ่ะแบบ7 โมงเช้าจะเห็นแล้วครับเขาจะออกกำลังกายแล้วผมแบบสุดยอดเลยอ่ะ
แขนแต้วแข็งแรงจริงๆนะคะแต่ว่าถือไม้เนี่ย3ตัวได้นะคะ
ค่ะ แข่งไม่หนักนะคะคุณผู้ชมบอกเลยค่ะยิ่งเฉพาะไมค์ไวเลสเนี่ยนะคะ
ค่ะ